4EVE. Shake it, shake it. Make your heart go boom. Let go. Yeah, my booty bum bum, I'ma shake it bum bum. When I bring it back, back, like a candy yum yum. Yeah, my booty bum bum, like a bubble gum gum. Itty bitty bubble better watch it bum bum like boom, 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 boom. Yeah, boom, boom, boom. Yeah, bam, bam, bam. ขยับเข้ามาใกล้ๆนิด Come and get to me. ไม่อยากให้เธอเข้าใจที่เธอเพิ่งจะเป็นแบบนี้อยากให้ฉันเป็นแบบใครเป็นอย่างง้นเป็นอย่างงั้นพูดอะไรไม่ทำไม่ได้ยิน sorry ให้เรียบร้อยขึ้นมาต้องไปกระเป๋าสมัย come here โลกใบนี้ที่เธอจะ but I just do it for me. อย่ามาทำเป็น like a cake you don't know on me. Shake it bum bum ไม่ใช่สิ่งที่ wrong wrong ไม่ต้องทำเป็น wrong wrong because เธอไม่ต้องปลอมทำไมต้องมาติดในความชีวิตมันไม่ใช่เรื่อง I just wanna be me ไม่ใช่ว่าฉันไม่รักเข้าใจแค่มันใครก็คงไม่ไหวแต่มันจะช่วยเข้าใจได้ไหม You know you know you know you know I wanna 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 แค่ได้ลองเปิดใจด้วยกันแล้วจะรู้รักเธอ Let me show you how I do it. Yeah, my booty bum bum, I'ma shake it bum bum. When I bring it back back, then I candy yum yum. Yeah, my booty bum bum, like a bubble gum gum. Itty bitty boy, you better watch it bum bum like bomb, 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 bomb. Yeah, boom, boom, boom. Yeah, bam, bam, bam. Got a red box on million, but haters come, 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 come get some. Tryna take me to tell me EXP. ทางให้จับกันเลยไม่ทันอย่า vroom vroom HP. I'm a legendary, nobody can like me. Don't share style, we must IG. I'm a Booty bomb, bomb.
เป็นยังไงต่อเลยนะคะ
ฉันจะรักเธอไม่เคยเว้น
ยังเหลืออีกเพลงหนึ่งนะคะ
เพลงต่อไป ถ้าใครร้องได้ก็ช่วยกันร้องนะคะ แต่ว่าอย่าเพิ่งร้องไห้นะทุกคน
เฮ้ย
เพราะเพลงต่อไปมันเศร้า
ทุกคน
ว่าไง
เคยมีเรื่องที่ต้องเสียน้ำตาไหมคะ
อยากจะถามว่าทุกคนพอจะเดาได้ไหมคะเป็นเพลงอะไร เพลงอะไรนะคะ รู้ได้ไงอะยังไม่รู้เลยเพลงอะไรเล่น
งั้นไปฟังกันเลยค่ะกับเพลงหยดน้ำตาค่ะ
นี่ก็ดีขึ้นแล้ว ไม่ได้คิดถึงเธอทุกครั้งที่ตื่น และไม่ได้ฝันถึงเธอทุกค่ำคืน คิดว่าดีขึ้นแล้ว จากวันนี้ที่เราไม่มาพบเธอ แม้ว่าวันนี้น้ำตาฉันจะไหล แต่ไว้ที่กันตา จะมีวันไหนลงตรงเธอ ได้แต่มองขึ้นฟ้า น้ำตา ฉันลงไปได้ไหม ขอให้เธอหันไป อยากจะร้องให้หมดใจน้ำตา ที่เธอ แรงโน้มถ่วง ที่ทิ้งน้ำตาฉันร่วงลงมาแล้วแต่สลายลงไป อย่างที่ฉันได้สลายไปทั้งหัวใจ ฉันไม่ต้องเสียใจ แค่ตอนนี้ได้ยินมันฉันที่ลืมไม่ได้เมื่อเดินมาตั้งไกลสุดท้ายเดินกลับไปเริ่มใหม่ อยากเอาไว้ที่ดวงตา จะไม่ให้มันไหลลงตรงตา หยดน้ำตา
ขอเสียงกรี๊ดให้กับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะเอาเช็ดหน้าเช็ดตาก่อนลูก
อันนี้ของเราเหรอฮะพี่ดาว
เอ้ยเอาเหรอ
อุ้ยโอ้เก็บแล้วเหรอ
เราจะเป็นหยดน้ำลายแทนนะสิ
เออหยดน้ำลา
เออ
ย
ไม่น่าได้
เมื่อได้เจอเป๊ปซี่ ลายมันสอนลายมันสอนนะฮะสวัสดีทั้งใจสาวอีกครั้งนะครับ
สวัสดีนะคะ
เมื่อกี้ไปดูมาแล้วคือร้านที่สาวๆ4EVE
อืม
แนะนำเนี่ยคือ Paulings
ใช่ค่ะ
พี่ออกเสียงได้ถูกปะใช่
ถูกถูกค่ะ
ค่ะ
Paulings
อยู่สุขุมวิท
Yes Polish
มันเป็นร้านเกี่ยวกับอะไรผมไม่เคยไปเลย
ใช่ปะ เป็นร้านแบบออกแนว healthy healthy นิดนึงไหม
คือจริงๆอะค่ะด้วยความที่แบบ4EVE เป็นคนที่ค่อนข้างมีความอยากกินหลากหลายแต่ละคนจะแบบว่าเฮ้ยอยากกินแบบอย่างงู้นอย่างนี้ไม่เหมือนกัน
อืม
ค่ะ
แต่ร้าน Police คือตอบโจทย์พวกเรามากๆเพราะว่ามันมีหลากหลายเมนูอยู่ในนั้น
ใช่แล้ว
คือมีทุกอย่างคือตอบโจทย์ทั้ง7คน
ใช่
ใช่
คือแต่ละคนชอบกินไม่เหมือนกัน
ใช่แล้ว
อย่างไอชอบกินอะไรครับ
ของหนูชอบกินพาสต้า
อ๋อจะเป็นพาสต้า
ใช
อ๋อซึ่งร้านนี้ก็มีเหมือนกัน
่
มีเหมือนกัน
ใช
อ่า
่
อ่าอ่า
เราชอบกินอะไร
ชอบคล้ายๆกันค่ะแต่ว่าถ้าของหนูอะหนูจะชอบพวกบรรยากาศร้านค่ะ
พวกอะไรนะครับ
บรรยากาศร้านค่ะใช่คือ
อ๋อต้องมี vibe ดี
ใช่อันนี้อยากชมมากคือนอกจากอาหารอร่อยก็คือบรรยากาศร้านดีมากไม่ใช่แค่แบบเรียบง่ายแต่ว่ายังแบบติด
ใส่เสพบรรยากาศ
cozy นิดๆอะไรอย่างเงี้ย
โอ
อ๋อ
สมมติ้ว่าสายคอนเทนต์แบบเราแต่งตัวสวยๆไปก็คือได้รูปลง IG แน่นอน
เออได้แล้ว40-50รูปว่าไปอาจจะเกินนะถ้าเป็นออมนะ200-300นะผมว่าเทคหนึ่งอ่ะ
ใช่
200-300มันก็ต้องใช้ได้ทุกรูปไงเราต้อง make sure เออเธอไม่เข้าใจผู้หญิงหรอก
ใช่ ใช่ ผมเข้าใจสิผมก็เป็นคนที่มีแฟนนะ
อ๋อ
แล้วความสามารถในการถ่ายรูปของผมมันพัฒนาขึ้นมากหลังจากคบกับเขา
เอออันนี้คือพูดหรืออวด
แต่ก่อน อวดนิดนึง
โอเคโอเคโอเค
ไม่แต่เมื่อก่อนเราก็จะบ่นๆหน่อยไงเพราะผมรู้สึกว่าเฮ้ยมันไม่ใช่หน้าที่ของเราที่จะต้องมาแบบถ่ายรูปให้กับ
ค่ะ อ่า
สาวๆอะไรเงี้ยแต่ว่าพออยู่ด้วยกันเข้าไปก็เริ่มถ่ายเก่งขึ้นเริ่มได้รับคำชมมากขึ้น
อ่า อ่า ซึ่งร้านนี้ก็คือเหมาะมาก
เหมาะมากที่จะไปถ่ายกันนะฮะ
โอ้ โอ้ ตอนที่เขาชวนเรามาร่วมแคมเปญนี้เรารู้สึกยังไงบ้าง
อืม
จริงๆเราสนใจตั้งแต่คำว่ากินแล้วค่ะ
พอมีเขากินพวกไม้ผม กินเหรอคะ
กินเหรอคะ
ดอกจันเลย
ก็อย่างที่พันพูดเลยค่ะ 4EVE ค่อนข้างจะกินหลากหลาย แล้วก็เรา enjoy eating มากๆค่ะ แล้วก็พอแบบได้มาร่วมแคมเปญนี้ก็คือรู้สึกมีแรงมีกำลังใจในการจะไปทำงานมากๆเราจะได้ไป eat eat แบบของอร่อยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ชอบ
ก็ดีใจค่ะ ดีใจจริงๆที่ได้เป็นส่วนหนึ่งของแคมเปญนี้ค่ะ
ก็เลยตกปากรับคำทันทีนะครับกับแคมเป่ญนี้
ใช
แล้วรู้สึกว่าแคมเปญนี้เนี่ยมันมีความพิเศษที่มันแตกต่างกับแคมเปญของกินอื่นยังไงบ้างครับ
ค่ะ
ใครดี
ตัวแทนหนึ่งคนค่ะ
ก็สำหรับหนูอ่ะคือนอกจากที่เป๊ปซี่เขาจะชวนพวกเรา 4EVE ทั้ง 7 คนมาร่วมแคมเปญนี้ ได้ยินมาว่าแบบแอบมีพี่ๆเซเลบศิลปินท่านอื่นๆเยอะมาก
โอ้เยอะมากอะไรใช่ 50 คนเลยครับ
50 คนใช่ไหมคะ คือเรียกได้ว่าเป็นเกียรติมาก เหมือนแบบเราเป็นเด็กแบบเด็กสุดข้างในนั้นแบบเป็นรุ่นน้องในวงการค่ะ ก็ดีใจมากๆที่ได้มาร่วมแคมเปญกับพี่ๆในครั้งนี้ค่ะ
จริงๆจะพูดว่า50 คนก็อาจจะไม่ถูกนะพี่นาเพราะว่าอย่าง
อ่า
4EVE เนี่ยก็มี 7ละ
มีสักเจ็ดแล้ว
และแก๊งอื่นเนี่ยก็มี
โอ้
PROXIE ก็มี6ละอย่างเงี้ยคือน่าจะแบบมีหลายสิบชีวิตแต่ว่าเป็น50แก๊ง50 individual 50 ร้านที่เขามาแนะนำกันอะไรประมาณนี้
อืม อ่า อ่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยเมื่อกี้เราบอกกันไปแล้วว่าคือร้านพอลลี่ถูกไหมคะ
ครับ
เราไปเจอร้านนี้ได้ยังไงอ่ะ
เออจริงๆแล้วเหมือนมันมีเรื่องไลฟ์สไตล์พวกเราด้วยค่ะ
ใช่
ค่ะ
เราไม่ค่อยตื่นเช้า
ใช่ คือด้วยความที่ 4EVE แบบพี่แบบว่า
เออ
ทำงานดึกไงเราก็เลยแบบเฮ้ยตื่นกันไม่ค่อยเช้าเท่าไหร่
อ่า อ่า
เราก็จะมักจะไม่ค่อยได้กินอาหารเช้า
อ่า
ก็จะเลยไปทาง brunch
ใช
อ๋
หรือ late
่
อ
breakfast อะไรประมาณนี้
yes แล้วก็เลยเลือกร้านนี้
เออ อ่าแล้วเมนูโปรดของแต่ละคนคืออะไรยังไงบ้าง
เออ
เออ
เริ่มจากคุณฝ้ายดีกว่าใช่
อ๋อถ้าของหนูเมนูโปรดของร้านนี้ใช่ไหมคะจะเป็นโยเกิร์ต
ใช่ใช่
bowl กับ smoothie bowl
ดูเป็นสายรักสุขภาพสุดๆโยเกิร์ต
เฮ้ยมันอร่อยชอบกินผล
สุด
bowl smoothie bowl อ๋อ
ไม้ไง มันอร่อยใช่
ก็คือทานแล้วแบบสดชื่นอ่า นะคะ
เนี่ยนะเป็นคนชอบกินเส้นค่ะ ชอบกินเส้น
ชอบ เมนูเส้นต่าง
ใช่เมนูเส้นค่ะ
คือเป็นพาสต้าก็ได้ก๋วยเตี๋ยวก็ได้หมี่ผัดก็ได้
ใช่ค่ะได้หมดเลย everything
ฮกเกี้ยนนี่หนูชอบไหมฮกเกี้ยน
คืออะไรพี่
ๆฮกเกี้ยนจะแบบแถวภูเก็ตหน่อยจะเป็นแบบ feel แบบ
เป็น จะเป็นหมี่ฮกเกี้ยนไงเออเดี๋ยวแฮนนาเดี๋ยวพี่จะให้แฮนนาไปลองหมี่ฮกเกี้ยนเพราะเห็นว่าหนู
เออ เออเดี๋ยวขอป้ายยา
ชอบเส้นใช่
รับรองชอบแน่
ของพันนี่คือเลือกไม่ถูกเลย
ทุกอย่าง
แต่ว่าที่แน่ๆคือต้องมีเป๊ปซี่ด้วย
เออ
เพราะว่าเป๊ปซี่กินกับอะไรก็อร่อย
เออ
ถูก จริงนะเพราะว่าเป๊ปซี่ไม่ว่าจะกินกับข้าวกับเส้นกับซุปกับแบบอาหารกรอบอาหารไม่กรอบคืออร่อยหมดเลย
อืม ใช่ใช่ใช่
ใช่เลยนะฮะคุณไมค์นะครับไอเมนูที่ชอบของพอลลี่นี่คืออะไร
ค่ะ
เสริมจากทุกคนแล้วกันค่ะ มันไม่ได้มีแค่แบบเมนูเส้นเขาว่าเด็ดแล้วเนาะ อันนี้พูดถึงเมนูเนื้อเนื้อบ้างดีกว่า พูดถึงเมนูสเต็ก ก็คือเราจะแนะนำเป็นเมนู Truffle Chicken Mushroom Almond Cream Sauce นี่แหละค่ะ
เดี๋ยว
ชื่อ
เดี๋ยว
นี่ชื่อเมนูจริงเหรอเนี่ยชื่อเมนูจริง
ถ้านี่คือแปลว่าอะไรรู้ว่าพี่นามแปลว่าท่องมา ฟังนี่ แล้วมาทีละคำ
เอาจริงๆฉันเห็นใจน้องนะเพราะทุกครั้งเวลาที่ไปกินฉันก็แค่จิ้มไง
เออ เออ
ฉันไม่เคยต้องมานั่งจำชื่ออ่ะ
อ่า
ไม่คือแบบว่าเราอยากจะแบบให้ทุกคนได้แบบจำชื่อที่ถูกต้องไปสั่งได้ไง
ครับ
เพราะว่าแบบเมนูเขาคือแบบสเต็กไก่แบบชุ่มๆทรัฟเฟิลอะไรอย่างเงี้ยแบบคนสายทรัฟเฟิลอย่างเราก็จะชอบแนะนำเมนูนี้ค่ะ
มันคือจานไก่ อ๋อ อ่าใช่ก็คือสามารถเดินไปที่ร้านแล้วบอกเอาไก่ทรัฟเฟิลที่คุณไมค์ชอบกิน
เอออย่างนั้นดีกว่าง่ายดี
เขาก็จะหยิบมาให้
เออ
นะฮะคุณโจฮะ
ค่ะ เมนูโปรดคุณของร้านนี้คืออะไรคะ
อันนี้ ของคาวมาเยอะแล้ว
อ่
อืม
ของร้านนี้เขามีของหวานด้วยแบบ
า
อ๋อ
เยอะมากๆแล้วก็อร่อยมากๆมันมีที่มัน healthy อ่ะ
มันจะเป็น feel แบบว่าโยเกิร์ตกับแบบผล
fruit
ไม้อะไรอย่างงี้ค่ะ
อ่าใช่
เนี่ยเขาเรียก
พี่ฝ้ายชอบ
ฟ้าชอบ
ชอบ
อร่อยกินด้วยกันตอนนั้นกินด้วยกัน
ก็คือเวลาไปกินก็จะนั่งอยู่ข้างกัน
ใช่
เออ
แล้วก็
พี่ออมครับ
เออพี่
ของหนูนี่
พาสต้าใช่ไหม
ปกติหนูจะไม่ค่อยได้สั่งอาหารไงเพราะว่าพวกอีทุกคนก็คือสั่งกันหมดแล้วอะไรเงี้ยหนูก็เลยแบบ
สั่ง
เราเน้นแชร์เราเน้นแบ่งกัน
คอย ตอนคอยกินแบบว่าจากคนอื่นอะไรเงี้ยก็อร่อย
เออจริง มันจะมีเพื่อนอยู่คนนึงที่เป็นแบบนี้อ่ะพวกแกสั่งเลย
ใช่ใช่แบบสั่งเลย
ใช่
อร่อยทุกอย่างแต่ว่า
พอรู้แล้วว่าแบบเหมือนกับว่ารู้แล้วว่าอีกหกสาวก็น่าจะสั่งกันเยอะแล้ว
ใช่ใช่
เราก็น่าจะแบบอยู่เฉยๆก็น่าจะอิ่มละ
ใช่แต่ว่าของหวานที่โจบอกก็คืออร่อยอันนี้ชอบเป็นพิเศษเลย
ครับผมทีนี้อาเดี๋ยวเราเซอร์ไพรส์อาด้วยคำถามใหม่ดีกว่าว่า
เอ้ย
นอกจากพอลลี่แล้วหนูรู้สึกว่าหนูอยากจะแนะนำร้านอื่นๆให้ไปอีกไหม
มีร้านหนึ่งค่ะ
เฮ้ย
อุ๊ยวันนี้เลย
อยู่ตรงบูธนี้เลย
อยู่ตรงนี้เลย
ใช่
เฮ้ยเราดูสายตาเราดูชอบมากซะด้วย
จริงค่ะอันนี้จริง
คือหนูอ่ะหนูขึ้นมา sound check ตอนเช้าใช่ไหมคะ แล้วหนูก็แบบกวาดสายตามองแล้วแบบเฮ้ยก๋วยเตี๋ยวเนื้อ
อ๋อ
หนูแบบ มันต้องโดนแล้ว แล้วพอ sound check เสร็จค่ะ ทุกคนแบบแยกย้ายกันกลับบริษัทอะไรใดๆหนูนู่นหนูไปอยู่ตรงหน้าบูธตรงนู้น
อืม ไปอยู่หน้าเสิร์ฟเส้นซะแล้ว
ใช่ ไปอยู่เสิร์ฟเส้นก๋วยเตี๋ยวเนื้อค่ะ ก็คืออร่อยมากค่ะทุกคนคือเนื้อตุ๋นเขานี่คือแบบเหมือนตุ๋นมาแล้ว100 ปีอ่ะ
โห เวอร์มาก100 ปีแต่ว่ามันฟังดู convince นะ
เอออร่อยมากค่ะเป็นร้านเด็ดจริง
ใช่ อายแบบอายตื่นเต้นมากเลยค่ะวันนี้อายนั่งกินแบบอยู่มุมห้องคือพวกหนูจะแยกย้ายทุกคนพักผ่อนบ้างเล่นโทรศัพท์นอนแล้วอายหูอร่อยมากหูพี่อร่อยมากแล้วพอเมื่อกี้นั่งไปสบตาน้องก็จะแบบกินพี่กินมากินมากินแบบบังคับด้วย
เออ เออ
ๆคอยป้ายยาพี่ๆเขาเป็นสายกินตั้งแต่เด็กเลยคนเนี้ย
ใช่
เออ
เออพี่เราจำได้สายกินตั้งแต่เด็ก
อ๋อเคยทำงานกับว่าไอเหรอ
ตั้งแต่8 ขวบ
อ๋อจริงเหรอ
ใช่ก็ยังกินเยอะตั้งแต่เด็กเลยชอบแบบเวลาที่จะคุยกับเขาอ่ะก็ต้องคุยเอาอันนี้
อ๋อ อืม เอาของกินมาล่อพี่ดาวของกินมาล่อเวลาจะคุยกับน้อง
เพราะฉันก็สายกินสายกินเยอะทั้งคู่
อ๋อ
อยู่ด้วยกันได้ใช่ก็ไปกันได้
เออก็เป็นอีกหนึ่งร้านที่อาไอแนะนำด้วยตัวเองเลยทีเดียว
ค่ะ
นะครับอ่ะก่อนที่จะจากกันไปในวันนี้อยากจะให้ฝากผลงานหน่อยทั้งเรื่องของเป๊ปซี่มิตรชวนกินแล้วก็ผลงานของวง4EVE
อ่ะ
ในตอนนี้ด้วยนะครับคุณโจดีกว่าอยากฟังเสียงคุณโจอ่ะ
ค่ะ
ไม่อยากฟังเสียงหนูเหรอพี่ดอฟ
เออเดี๋ยวเอางี้วันนั้น
เราเดี๋ยวมาตรงนี้เลยดีกว่า
โอเค
ก็ฝากพวกเรา 4EVE ด้วยล่ะค่ะ แล้วก็กับแคมเปญกับเป๊ปซี่ด้วยเนาะพวกเราก็ดีใจมากๆที่ได้เป็นส่วนหนึ่งในแคมเปญนี้ก็อยากให้ทุกคนคือเขาแบบมีแนะนำหลายร้านมาก50 ร้านก็สามารถใครไม่รู้จะกินอะไรเนาะก็สามารถเข้าไปเปิดดูเข้าไปชิมตามที่พี่ๆทุกคนรวมถึงพวกเราแนะนำด้วยแล้วก็
แต่ว่าถ้าไม่มีต้องกินกับอะไรคะ
ครับผม
กินกับเป๊ปซี่สิคะ ใช่แล้วก็ส่วนตัวพวกเรา 4EVE นะคะ ก็เพิ่งปล่อยเพลงไป I Like Boy ก็สามารถไปฟังได้นะคะที่ YouTube 4EVE ค่ะ
ใช่วันนั้นผมไปเต้นกับโจเรียบร้อยแล้วเป็นเพลงที่เต้นยากที่สุดของ4EVE
โอเค
เลยก็ว่าได้
ขอสักนิดนึงขอสักนิดนึงสอบไปแล้ว
อยากเห็นเลยค่ะพี่น้อง
เดี๋ยว
สักหน่อยไหมคะ
พูดอะไรนะ พูดไปกันอะไรวะอ๋อนี่เฮ้ย
คนละอันคนละ
อ๋อเออ
อันนี้ I like boy
อ๋อใช่แค่อมมาโอเคโอเค
อมมาอม
I got you oh my oh my God oh my God
อมมาอมมา
ลืมแล้วอะวันนั้นแต่วันนั้นยากจริงๆ
เธอวงเนี้ยเขาเป็นวงที่ได้ชื่อว่าเต้นทุกแอน1 N 2 N 3 N 4 N 5 N 6นึกออกปะ
เออ อ๋อ
นึกออกไหม
แม้แต่จังหวะระหว่างห้องก็เต้นกันด้วย
ใช่ก็เต้นไงก็เลยแบบ
ได้ทุก step ได้ทุก beat จริงๆนะครับแล้วก็เดี๋ยวจะมีงานแบบว่าเห็นล่าสุดจะมี
มันก็เลยยากสำหรับคนอื่น
T-Pop Fest ก็กำลังจะเกิดขึ้นด้วย
อ๋อใช่ค่ะใช่ก็คือวันพรุ่งนี้เลยค่ะ
นะครับ
ไปเจอกันได้
ก็รับรองว่า 4i แถวนี้ก็เจอกันวันพรุ่งนี้อีกทีหนึ่งเนาะ
ช่วงนี้ก็คือทำงานกันหนักเลยทีเดียวเพราะฉะนั้นนะคะก็กินเยอะๆนะลูกพี่ๆเชียร์อยู่เสมอนะคะวันนี้ดีใจมากๆที่ได้มาเจอน้องอีกครั้งหนึ่งนะคะแล้วก็ขอบคุณมากๆเลยที่แนะนำร้านดีๆแบบนี้
จริง ถูกต้อง
เดี๋ยวต้องปล่อยน้องๆไปพักแล้ว
ใช่ฮะก็ขอเสียงดังให้กับ 4EVE ขอบคุณนะครับ
ไว้เจอกันครับสวัสดีครับเด็กๆถ่ายรูปถ่ายรูปถ่ายรูป
ครับ
พอฉันเต้นแอนปุ๊บเนี่ยหมวกเหมือกฉันก็กระจายหมดเลย
4EVE นี่มีสัญลักษณ์มือไหมแบบ hand sign ของวง
โอ้โหยากมาก
แยกยากเลยนิ้วกลางกับนิ้วนางผมไม่สามารถแยกได้
โอเค
มีเพลงใหม่
อ๋อมีเพลงใหม่เพลงใหม่
I like boy
I like boy แต่ว่าอยากให้พี่ท็อปแคทเต้นอีกนะ เออ
I got you oh my
เออไม่คงมา
coming through เป็นท่าแทงเหลา โจสอนมา
โอเค ขอบคุณเด็กๆมากนะคะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณนะครับทั้งเจ็ดคนเลยนะครับ อย่าลืมไปทานเมนูของไมค์อะไรนะท่องอีกทีหนึ่ง
เมนูลัฟฟี่